กราบสวัสดีพี่น้องป้องไป เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุพารวยค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดกุดแฮเนาะค่ะ มารอปูนางนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละดังไหลหนึ่งแชร์ในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ เพื่อสิเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะคะ พี่น้องคะ ค่ะสำหรับระหว่างรอปูนะคะ แอร์กสิพาเข้าไปกราบไหว้ขอพร ปูศรีสุโธนะคะ ค่ะตามกันมาเลยค่ะ ไปสิพาไปเบิงพญาปวกน้ำค่ะพี่น้อง พี่น้องคะกราบขอพรไปน้ำกันเด้อค่ะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิปเทสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิเมตัญจามหาลาโภปิโยนาคาคันธปริตังปิยังมะมนะชาลิติ สาธุสาธุไปค่ะพี่น้องคะ แอดจะพาไปเบิงจอมปลวกค่ะ พญาปลวกเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อเป็นพญาปลวกที่เคย ให้เลขเขานะคะตอนกดแห่เนาะค่ะ ที่วัดกูดแห่ดังๆหั่นล่ะค่ะพี่น้องพญาปลวกอยู่นี่ล่ะค่ะที่เคยให้เลขแม่นเลยเนาะค่ะ พี่น้องเห็นเป็นตัวใดเนาะคอมเมนต์บอกกันได้เนาะค่ะ แต่ละจอมแต่ละจอมนี่เพิ่นจะมีเลขให้เนาะค่ะจากที่เคยมาทายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็ เพ่งเล็งบอกกันเด้อค่ะเด้อ อืม เลขแปดทั้งเลขสามเนาะพี่น้องแอดเห็นเนาะค่ะ ทางจอมปลวกใหญ่ๆฝนเด้อพี่น้องค่ะ บ่แปดกับสามค่ะพี่น้อง เดี๋ยวลองมาส่องเบิ่ง ทางพี่เนาะ อืม ที่นี่แน่เห็นแปดกับสามเลยพี่น้อง เร่งซอยกันค่ะพี่น้องค่ะ อืม โอ้นี่พี่น้อง แอดเห็นหาหนึ่ง อยู่จอมนี่เลยค่ะ นั่น หาหนึ่งชัดๆเลยค่ะ ห้าหนึ่งค่ะชัดเจนมากโลจอมปลวก ตรงกลางนั่นเด้อค่ะพี่น้องแอดเห็นหาหนึ่งเนาะค่ะ ว้าชัดเจนเลย อืมปัญหาพี่น้องค่ะ หาหนึ่งชัดเจน โอ้ มองมองกลางนี่จะเป็นหาหนึ่งเนาะคะแล้วข้างๆเนาะคะทาง ทางขวามือนี่จะเป็นสองหาเนาะค่ะ อยู่จอมที่อยู่ขวามือนั่นค่ะต้องมองทางนอนนะคะก็จะเห็นเป็นสองหากับหาหนึ่งโอ้พี่น้องเห็นชัดเจน หาหนึ่งกับสองหาพี่น้อง ฝากตอนด้วยค่ะเด้อค่ะ ทางช่องก็เสนอคืนเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะบ่ได้ชี้แนะให้เล่นแนวการพนันแต่อย่างใดเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาล่ะพี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็บอกกันได้แล้วค่ะแต่ทางช่องเห็นเป็นหาหนึ่งกับสองหาเนาะค่ะสองหานี่ต้องเบิ่งทางนอนเนาะค่ะ หาหนึ่งนี่ตัวบักใหญ่เปิ่งเข่งพุ่นนะพี่น้องค่ะ อ๋อ ชัดเจนมากมากเลยค่ะ สาธุเด้อ พญา ปวกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องเห็นบ่น้อค่ะนี่ละ คอมเมนต์กันได้เนาะค่ะพี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็ฝากบอกกันเนาะค่ะ นี่ละห้าหนึ่งสองห้านะคะถือพิษกายว่ากันเนาะค่ะ แอดเห็นเป็นจังสี่เนาะก็ชี้แนะเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ละห้าหนึ่งสองห้าฝากตอนไว้ค่ะพี่น้อง ค่ะวันนี้แอดกสิพาเขาไป เยี่ยมชมบรรยากาศข้างนอกแล้วค่ะว่าเป็นจังไดแน่เนาะค่ะตอนนี้กดแห่เฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อืมพี่น้องปู่พญานาคงามงามพี่น้อง ค่ะพี่น้องที่เขามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อค่ะ นี่ละกดแห่เฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็เปิดให้มากราบไหว้สักการะแล้วเด้อค่ะ ไปค่ะพี่น้องแม่พรพารวยเอิ่นแล้วค่ะ ว่าหลวงตาสิพาไปเบิง เล่ไล่ขึ้นเนาะค่ะขึ้นมาจังใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ตามกันมาเลยค่ะ
อันนี้นี่นี่
เออเออเออ
นี่
โอ้
ค่ะ
อ่า
เป็นหูจังสีเนาะ
อืม
เออนี่นี่
ค่ะ
บ่ได้หยอดผู้ได้ลูกยอด
โอ้ยอดนี่บ่
นี่ยอดเด้อนี่เด้อ
โอ
ค่ะ
้
เอาผมก็สิขออนุญาตเด้อ
อืม จ้ะอืม
สาธุ
นี่บาปเด้อ
สาธุ อืมค่ะ
อ
นี่แหละคือืเล่ไล่
ม
เล่ไล่อืม
โอ้
อืม
เล่ไล่
อืมต้องเป็นจังซี่โอ้เป็นบุญหูบุญตาเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้เห็น
แม่นค่ะ บ่เคยเห็นค่ะ
สดๆเลยค่ะโอ้
นั่น
โอ
นั่นโอ้สาธุสาธุเจ้าค่ะ
้ ฟ้าดได้
นั่นน่ะ
เออ
อ้าว
ตัวใหญ่เลย
อืม
เก้ายอดบ่เจ็ดยอดบ่
เก้ายอดโอ้
ฟ้าด
อันนี้บัดนี้พุทธคุณของเพิ่นวันนี้หลวงตา
บ่
พุทธคุณของเพิ่น อันนี้จักหนึ่งสองสามสี่ห้าห้ายอดค่ะ
ใช่ล่ะบ่เห็นเนาะ
เออ
ห้ายอดค่ะพี่น้องโอ้
อืม
สาธุสาธุ
เบิ่งนั่นเลยค่ะ
เอาวันนี้พระเบิ่งแล้ววันนี้พวกเจ้าลองหามันอยู่ดู
อืม บ่โอ้
ฟาด
ไหนอ่ะ
มันจะเป็นยอดขึ้นมาดอก
โอ
อื้
นี่ล่ะพี่น้อง
ม โอ้โอ้
จักรจันทร์เลไลเนาะค่ะแม่
อืมค่ะแมนแมน
โอ้พ่อนาพี่น้อง
อืมหายอดงามคักเลยพี่น้องเด้อ
โอ้สัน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 พี่น้อง
เอาสุพเลยเออเอาจับไว้จับไว้เออ เดี๋ยวสิไปย่างหาน้ำหลวงตาแล้วเด้อบ่
เออนี่มาที่
นานนานไปไป
โอ้โอ้ไปอีกไปอีกพี่น้อง
ไปอีกไปอีกมาเด้อ
โอ้อ่อนซ่อนเออ
โอ้โทษโทษโทษ
<laughs> ฝ้าวอะไรขากล้องตามกัน
อืม
ไปอีกพี่น้อง เห็นอีกแล้ว
โอ
ปา
้
ด
โอ้สิได้เก่ายอดอีหลีแล้วหลวงตาวะเนี่ย อืม
อืม ปาดโคตรเอาสดๆเลย โอ้เป็นพี่น้องค่ะ
เก้ายอดแท้แล้วพี่น้องเอ้ย
อืมอันนี้หาเนาะ
อืม
ตัวแรกห้า
อันนี้เอานี่มันเป็นต้นไม้ตัวบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
อืม อืมอันนี้บ่แม่นแล้วหลวงตา
โอ้อันนั้นบ่แม่นค่ะพี่น้อง
อืมวันสิได้เก้ายอดแล้วเนาะหลวงตา
อืม เอาไม่เอาไม่พี่น้องค่ะ
เอามาแล้วซอกก่อน
เดี๋ยวไปย่างหาไม้ก่อน พ่นนะโอ้ย ซ่อนซ่อนอยู่เลยพี่น้อง เห็นอีกแล้ว
สดสดร้อนๆเลยพี่น้อง
มันอยากเก่าจังหน่อย
อืม
อืม
ปวกกินแล้ว
โอ้ อืม กินเพิ่นปวกก็ยังได้ให้กัน
ปวกกินแล้วตัวนี้
อ่าอืม
อืมแล้วได้หัวบ่แม่
อืมอืม
อืม ค่ะนี่เลยค่ะจักจั่นเล่เล่ ของแท้นะคะนี่ขุดกับมือค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางก็ฝากตอนหาหนึ่งกับสองหานะคะพี่น้องเนาะค่ะเห็นอยู่จอมปลวกค่ะ ค่ะคลิปนี้แอร์กาซีไป หาจักจั่นเล่ไล่ต่อก่อนค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พอกันไหมในคลิปหน้านะคะ ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยสู้ขู่สู้คนค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ